สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณชายครับ นี่คุณชาย ชายง้อป่าจะไป ออกกำลังกายครับ จะไปซ้อม ครับ จากเมื่อวานไปทำ ปากนกแก้วนะครับ ไว้ลากเทรลเลอร์ทำเองครับครับ ขึ้นแล้ว พอดีเป๊ะเลยครับ ได้ละหน้าพอดี เอารถขึ้นแล้วครับ รถขึ้นเทรลเลอร์จะไปซ้อมครับ ห่างหายไปสิบกว่าปีครับ คุณชายไม่ได้ไม่ได้ เข้าวงการสายฝุ่น หวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ กับเจ้าซูซูกิครับ ที แอล อาร์ สี่ร้อยห้าสิบ เครื่องยนต์ สี่จังหวะ สี่ร้อยห้าสิบ ซีซี ครับ ตัวแข่งครับ ปี สองพันแปด ครับ หัวฉีดครับตัวนี้ เครื่องสมบูรณ์แรงมากๆครับ ลอยทุกเกียร์ครับ ขอบคุณพี่ในแก๊งนะครับ ให้ รถคันนี้แบ่งมาใช้ครับ แล้วก็เทรลเลอร์ครับ พี่ในกลุ่มนะครับ แบ่งกันมาใช้ ก็เอามาไว้ลากรถไปซ้อมครับ เดี๋ยวจะจัดซื้อเทรลเลอร์ใหม่ครับ ที่เป็นเทรลเลอร์เป็นอลูมิเนียมครับ สวยๆ เอาไว้ลาก เพื่อไปเที่ยว ไกลๆครับ ครับบรรยากาศที่บ้านสวน เด็กๆกับคุณยายก็เล่นน้ำครับ นี่ครับโอ้ ปากนกแก้วครับที่คุณชายทำเองครับเมื่อวานครึ่งวัน รอชมคลิปนะครับแต่คุณชายจะ ขับขี่ในสนามจะเป็นยังไงไม่รู้จะมีใครถ่ายคลิปให้หรือเปล่า นี่พาชมรถก่อนเป็นท่อแต่งครับ น่าจะเป็นปลายแต่งครับ คอท่อน่าจะเป็นเดิม ครับก็ตามสภาพปีรถครับปีรถก็ รถเป็นสิบปีครับแต่ก็ยังกริปอยู่นะครับใหม่ ก็ ขี่ตามงบครับ มีงบเท่านี้ก็ขี่เท่านี้ไปก่อน ถ้ามีตังค์ค่อยเปลี่ยนเอาคันที่มันใหม่กว่านี้ปีใหม่กว่านี้ครับ อันนี้เอาไว้ซ้อมครับซ้อมมือ ไปลองดูก่อนครับว่าวันนี้จะทันเขาไหม ถ้าไม่ทันก็ต้องเปลี่ยนคันใหม่ครับ คันนี้ก็ ขายต่อให้พี่ๆในแก๊งนี่แหละ เผื่อมีใครสนใจ ถ้ามันยังไม่พอมือ เผื่อวันวิ่งไม่ทันชาวบ้านเขา ครับของแต่งก็พอมีครับติดรถมา ตอนนี้มีกล่องแต่งท่อแต่งครับกลองแต่ง ประมาณนี้ครับ ยางใหม่ครับคุณชายก็เอามาปั่นอยู่ในบ้านเนี่ย ล้อเงาวับเลยครับ ต่อสวยๆใหม่ๆครับ ยางหลังก็ใหม่ครับเอามาขี่ในนี้ ขี่ที่บ้านคุณชายเนี่ยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ